ว้าว คลิปนี้ค่ะพูดถึงเรื่องราวของ BLACKPINK กันนิดนึงนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้ทราบมาว่าน้องลิซ่าจุดหมายปลายทางก็คือที่เกาหลีใต้นะคะณขณะนี้ ซึ่งแน่นอนน้องลิซ่ามีบ้านอยู่ที่นั่นนะคะ ไม่แปลกใจเลย แต่ว่าล่าสุดค่ะ อันนี้เป็นสารจากน้องแชงนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะน้องแชงมีการคอนเฟิร์มค่ะว่าเพลงใหม่ของ BLACKPINK นะคะกำลังจะออกเร็วๆนี้จ้าหญิงแปลว่าอาจจะเป็นไปได้ค่ะมีการมาทำงานเกี่ยวกับวงนั่นเองนะเพราะว่านี่ก็คือกุมภาพันธ์แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจใดๆ คือเขาประกาศให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเนาะว่า BLACKPINK จะ comeback นะคะ โดยการลงคลิปวิดีโอเป็นโมเมนต์บรรยากาศการ World Tour ของ BLACKPINK นั่นเองค่ะ ดังนั้นทุกคนสาว BLACKPINK จะ World Tour ได้นะคะ ช่วงนั้นน่าจะมีอะไรยุ่งมากๆเลยนะ ทั้งงานเดี่ยวงานวงนะคะ ที่เราต้องหวีดน้องลิซ่ารวมถึงอาจจะมีงานแสดงเข้ามาอีกนะคะ โอ้ my god แต่ถึงจะมีเรื่องราวให้ได้หวีดมากมายอย่างไรนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาน้องลิซ่าเป็นตัวอย่างค่ะว่าน้องลิซ่าทำงานหนักมากตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าทำงานอะไรบ้างก็ไม่รู้โน่นนี่นั่นเยอะมากมายเลยค่ะ ดังนั้นพวกเรายังไม่ได้ครึ่งน้องลิซ่าเลย การที่จะหวีดแล้วก็หวีดไม่ทันนี่คือเรื่องปกติมาก เพราะว่าน้องลิซ่าทำงานหนักมากค่ะ อย่างไรก็รอติดตามนะคะสำหรับผลงานเพลงของ BLACKPINK ค่ะ นี่คือสารล่าสุดจากน้องเชงค่ะ คอนเฟิร์มเพลงใหม่ BLACKPINK กำลังจะออกเร็วๆนี้ แน่นอนค่ะว่ามันจะต้อง comeback ก่อนนะคะ โดยการออกอัลบั้มหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ เพื่อที่จะเอาเพลงใดๆนะคะ ไป World Tour นั่นเองค่ะ เป็นสเต็ปของทางเกาหลีเขาแหละ รอติดตามนะคะ